สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องมาสู่สุขสุขควนวันนี้บารอีออกมาตัดเขานะพี่น้องเด็กสาวเนาะเสาไร่ดูดีสักพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกน้ำหมอกที่เขาอยากตัดบุดตรชาสมุทรจากเด็แกแจ๊กมาตาานนะาวันได้พี่น้องมาลองเบิรงกันบาร์้าสิตัดได้แล้วบอกเนาะอยากมาเขาปัญหาขวดอยากตัดบุตรชา phải nhặt. Sau hai bữa nay sẽ ở nào Và hết. để thứ kiều mà nằm chậm, dẹt đầu găng tay bộ lại, chỉ còn kiều thôi. Ủa, nhà cả họ đã nào? ก็จะพ้นใบจากก่อนเนาะพ้นอันิจจ right ์พันเนาะมันเข่าๆก่อนเพราะว่าใบมันเผ็ดมันเบิดอ่ะมันมีแต่อันน้ำแดีเนาะมีแต่แนวกอเนี่ยสือเพราะว่าใบตัดเข่าตรงมีเผ็ดทั้งหัวมันแต่ว่าตัวนี้ถ้าใส่มาหลายปีล่ะเผ็ดมันก็เลยลุดออกมันก็เลยพ้นแนวนี้ปพราะว่าในให้นึ่งแล้วก็พ้นอีกวันนึ่งพี่เนาะในให้นึ่งแล้วก็พ้นเนาะตัวนี้มอเอเห็ดมือว่านี่พี่น้องเลยแนวครับเข่าเนาะ ประกอบบาดนี่อาสิบ่เนี่ยนาปานใดกะหญามันบ่อย่จอดใส่ว่าจังสิส่องกันแปงจนไดเอาจนได้พี่น้องูจนได้เนาะแปงเอาจนได้ือน้ํามันมะแล้วกะน้ํมันปนเนาะน้มันเครื่องสิตัดให้นี้แล้วกให้นี้พี่น้องเยมาเลาะรุ่นกันเนาะบ่ามันสิ เดี่ยวอยู่ว่าหักมัญ hàng ยี่ดีพี่รองเลยมันห่างแฮะตาได้สบายเอาสำนักแล้วเนาะให้นี่ยจะขึ้อายุหายนี่ปะไม่เขาตัวตัดกับพี่รองไปเอาคาดตองกอกมาหนักสามแกวไหลซองให้ละพี่รองเพราะว่ามันเข่ามันห่างอดีเนาะก็ได้ไหลแต่หนึ่งสองสองสามแถวเัอนะมาเข่ามันกแบวหยัดง,งามไปได้เข่าเจ้าพี่น้อง ได้แนวนี้แนวมาเองมาแรงสี่ออกมาะมาดเนาะประมาณแะไรก็สี่สิบคนเขาเมื่อเป็นองแบกเขาเมื่อเนาะแบกเขาเมื่อสิมมะนี่เอาอันสีป,ป้าไปแนวนี้ก็หย่านคนมาหลักเอาหลักะหย่านง,งูเอามาก,กินเนาะพี่น้องที่ได้หน้อยเดียวเนาะนี่คือทักแม่นเดอบอลนี่ตอนพอพันมาไทยบเอเวอวเดียมาไทยน้ำเนาะก็เลยบอหมันใจกับสีทาทมจกคลองหน้าพันอีกบัสแม่นเดอบอลฮักเมืองส้งคือสีแมน่น แม่นก็หาชีพีพเน้องย่างมันโมเมนตัดแนวกัอย่างเมื่อหน้าบาเอเคถายทำเจ้าของนาซะงัวทางไหนกินเขาอยู่กินเขาเม่หน้าเขาไล่ออกซองเถื่อนอะไรจ้าของหน้าออมาได้มเมยังเขากับโไว้ได้สิเพอะไรอย่นี้กำเังไอตัดเขากับผแห้งนะนี่พระทา มัดชุ่มนี้แล้แล้วล่กกระสิเป็นตาซุ่มแล้วเนาะพี่น้องตาซุ่มหน้าตุกทงบลของบมาเอนะตัดฐาชุสมแวพวกนี้มันชุกกระิบออกมาตาัวนี้เพราะว่าทางนี้มันมีหัวมันเป็นหน้าหน้าร้าหรือว่าหน้าอาาเข้าบริจิตนะบางทีเขาออกมาตนาเขาน้อยเดียวเขาปลาเขากระแซาตัวนี้เป็นหน้าเขาเข้าบริกรอมเรื่องงัวกินพี่น้องไเในก็ยังของใจว่าแมนบ่กหน้าไทยหน้าบาเอน ตอนพอเพินมาเห็ดก็พอได้บัจืดดอกเนาะมันเฮิงลายๆเลยนะเข้ามาฉนดเห็ดบุจืพันจิตัดเดือะยะมันเปนหน้าเข้าถาทามเจา้าของหน้าเมือแหกเพินมาเป็นกายทางหน่นะขามไมตัดหน้าไา้เองพี่อมมันจะมีแดดคือคนเขาเาเนาะไปไดก็บากเปนกน็นใหให้ฮเนาะพี่้องเดีวแดก็ส่สิเอาอะเอา,เอา,เอาปลายยองกันพี่้อง ปลาคอปลาโรงห่านอ่ะีหาโตอมาปรนกินอยู่เบบเย็นดีพี่น้องไว่าเอะนั่งอย่งนี่ตัดเข่ากันมานั่งเย็นอย่งนี่โอ้ที่ว่าเย็นเย็นทนใบจักแล้วก็แป้งเบิ่งจักน้ำเนาะมืออาการจักน้ำเป็นะะเวลาสิบเอ็ดม้งเข่งเลยพี่น้องเบต้าทีนี่เนาะโอ้ยหโหทนมาำอนด้วยพี่น้องเลยเข่ามันห่างตัดทักตัดตดะไรเนาะและะ้วก็ทั้งลบทั้งห่าง คนยางไกลไปไปกลม,มากบอลเอต้องถานบึงเนาะบาแมนกับแม,น,มนดีพี่น้องเป็นไฮน่าของบาลเอเนาะอ่ะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา11บเอ็ดโมงครึ่งนะเนาะเที่ยงนะนอนสิบสองโมงนะเมื่อเิเดินทางกลับบ้านมากินข้าวพักผ่อนพี่น้องเดี๋ยวประมาณอ่าสิบสองโมงเนาะคันมันบน่แดดดักกัสชิม,มามัดคือสิบูเฮงดอกเนาะนบน่ได้นาบอลแดดยังปันไดพี่น้องเลย ไอยู่ประมาณสามสิบมัดเนี่ยเนาะแล้วก็สิแบกขมือบ้านเนาะพี่น้องแบกขมือนี่เอากันชิป้าวันนี้ก็บยานง้อยานง้อกินด้วยยานโจรหนักเอานะพี่น้องเขามัดเนี้เหน็บดอยว่าด่ะเนื่องจาเห็นเขาเห็นการไปไกลมากมันยึดทางเที่ยวอาสอกระชียานเขาหลักเอาไปเลยเสียเอาเมื่อนี่นี่เนี่ยเมื่อตาแต่กับเมื่อซีเนาะคะแนนแต่เราเอมีหงซีหน่อยพี่น้องตากเขาแห้งแห้งเลยจังเมื่อซีแต่ก็ล้องเพราะกินเบิ่งเนาะมันจะไปจนอะไรเขาลำภากน้ำแพงของเขาเป็นเป็นเขาเจ้าของฮ่องกพี่น้อง ชีร้องเบิ่งเนาะไปเดินทางกลับพี่น้องตัดภาพมาตอนนั่งแนงพี่น้องประมันสามโมงเนี่ยเนาะเบสิ่งเราออกมาหมัดเขาพี่น้องเลยมาเบิ่งกันมาที่แห่งอยู่บ่เนาะเบสือต่อออกมาทามออกจุ่มน้ามืท่าไหรพี่เนาะเลยเออโอ้แค่นั้นแต่มันแบบแดดมุกเท่านะพี่น้องแล้วก็ร่มพังมากค่อยๆเนาะมันกับบ่อหอนปันได้หมดนลยกัน กอว่าโอเคอยู่ต้มว่อยว่อยมากนะพี่น่องเลยเราหาของจุ่มตอกมาได้าบวกข่อยมาได้มาได้โอ้ปวดกแสนนอนเด่มตื่นใหม่ฮะมาเชียรไปเอาปลาขอนี่หัน ท่านอาะไปเอาสัมผีหนอกว่าไม่ละมันับ่ชเพาะเนาะมันเด่งดีลายลายเราเอตัดไว้ตัวนี้ครึ่งหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้เนาะรครงกันพอดีเป็นซองสามไฮอะไรพี่น้อตัวนี้ก็เครื่องเงินก็เป็นไฮนต่ไฮหนึ่งวุ้ที่ว่าแห้งอยู่แค่เน็ตเต้มันบนนาพี่น้อง Những chạy vô lấy sọc vô nha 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 vô จุมตอกก็เสียงยังดีกระปูกประปารายดีป่ะกระขอก็มีเลยได้แลวำนี้จดิมารประคอมือเืมือแดงมัดเขาแล้วเว้นกะ เอาไว้เนาะด้วยพีเดียวพี่น้องเลยป่ะเดี๋ยวไปขอดูมัดเข่าก่อนข้างวันนี้เอาค่าตังกร่าหนักเตเวนก็นมอยตัวผู้ได้มารอหลุดกันแต่ก็ใหก้กำลังใจบอยเอไปทำกันเนาะพี่น้องบ,ยบยอยเสี่ยวอยู่เนาะให้ใหญ่เติบเลวนอีกะตอนนี้บอยเอกับมัดเต๋เวเลยพี่น้องเลยในคนมากองใบยอยู่นี่นเนาะเพราะว่าตะเวนกะ จิตกผู้ด่ะสิค่ำแล้วพี่นอ้องไววอดีเนาะเดี๋ยวคนสีหามาดเจนี่ไปกองกันอยู่หนักกับสีเหล่ด้วยเหมือนที่คาตั้งกอกมากพี่น้องเงนะี้ยอี่เมื่อเติบเลยเด้อพี่น้องเิ็นมาเขาวาฬไปนี่กันกแต่ตีมัดก็พอเนาะมาเอาหัวรมกันพี่น้องก็หยอกมวนกันทีนี้ ด้วยเดียวฟีนี่เงาเงาเน่นน้อยหนึ่งถึงถ้าก็เขาใจนอพี่น้องปาเป็ดเบียกถึงสิเมยสำไรใดมีคนดูตั้งขางมีคนเบาคนมัวโกรธมัวม่วนก็มีแห้งว่ะพี่น้องเลยตอนนี้แก็ยังทำใจทำใจถ่ายอยู่ ยามเห็นหน้าสิได้ยินจะพอจมเนาะโอ้ยเจ็ดเอวจหนังดีไงดีไม่ถึงเล็กถึงเบอร์สิด้วยของเขาเนาะนี้ยงคิดมี่ได้เง่นเลยข้าเขาใจเจอขนาดขอบคุ้ันนี้มันหยากสัมไรเนาะเพื่อผ่านไปเจอเมื์อุ๊บเมยแต่มีเขากินเท่ากับภูมใจแต่เสียเนอะไปดูข้าวหน้าเมืยอได้จะจะหามถอยเนาะ เมย์ทนไมได้รังฟักพรลับมาเห็ดกระไรอีกพี่น้องเมืย์กายมันคือเมืย์ใจเนาะเมืย์กายอยู่ได้เมืย์ใจนี่อยู่ได้ีกพี่เนาะเหรคือิังมาอยู่ไซต์เก่ามวนเธออยู่บ้านเขาหรอกเนาะถือว่าภารกิจเหมือนกับที่ว่าเสร็จสิ้นนะพี่น้องมืออื่นเอาเอเิมาเล่มเอาให้อะเนาะให้ที่ยังเดือฮะเจ้าเกี่ยวมาเกี่ยวเอาผัวจักฮัดตัดมีมันเกิดตัดบลายกมันห่างแห้ง มาเร็ยบเอาอากาศที่ขามไปพังนะไปเบิ่งเขาอะเขาตัดแล้วก็จะมาจากไหนนะเรือทงนี้ยังยังหักยังเขื่อเติบอยู่หรอกทงนี้กระมันอกี้ยังเคียวอยู่แต่ทางนี้มอเมนเนาะเป็นนาของชาวบ้านตอนนั้นยังไรมาเอกก็ชีวชีส่วนหมู่ฮ้าหมู่ว่านหมู่อะไรเนาะพี่เนาะแมาเฮ็ดซอยเนาะไปแม่เลยก็มามาแม่งไรกับพวเป็นยังเนาะ ใคก่เวียรไฟของมั่นไก็านบ้าบวใบอีนนีก็สีได้จ้างเข้าได้พี่นนองจ้างธรามจัดมาคนชอยเนาะราะเห็ดุ้ดียวเข้ากับบัวใบพอดีคำจานเต้บ่วดเนาะผ้าหุบข้าวนี่ก็ถึกอยู่พอดีแลาวเพิตภัี่ตกผูกพอดีงามพี่เนอะเลยข้างนดึงไม่ย่างไกด้ ตอกนี่ไงอยากอ่อนๆน้อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าห้ามใหม้อ่อนเห็ีดเนาะไม้มันาดเป็นกีบเป็นลำแบบเต็มโตนะพี่น้องมันาอันนี้เป็นทางขี่โกะดูครับผู้ถือกุแกบันเอินโอ้ไม่แห้งเลยตเห็นตกดินแล้วก็เยิงไหวไหว嘛ฮะพี่น้องเมื่อฉันขอตัวกับบ้านเนาะ อกันมือเื่นเสาพี <naughty vé> ่น้อาเองสาธะแม้แต่ยืดหกได้ก้แสกดติตตามแกับเบิ้งกฆษณาให้เบาเอ็เนาะพี่น้ําผิดสอมขัญกันดบอนี้จักสี่พันเพื่อปพันเนาะมาลอกถูกกันพี่นอ้องเอยไปอกันอีพี่นาพี่นอ้ําขอเบิ้งโคษนาแล้วกับเพีนงกำลังใจของพวเขาในเดิอบายบายโอ้ยเหื่อยได้มเนี่ ตอกเรือมือได้มืนมีมามัดเนี่งรับไม่ซเอาพี่น้อง